บอกแบบนี้แล้วกัน การทำผิดกฎหมายเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้คือผู้รักษากฎหมายเป็นคนทำผิดกฎหมายเสียเอง เพราะอะไรครับ เพราะนั่นจะทำให้ผู้คนในสังคมสิ้นหวังครับ กฎหมายมันไม่สามารถบังคับใช้หรือมันไม่สามารถทำงานของมันได้ ถ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผู้รักษากฎหมาย แต่ถ้าผู้รักษากฎหมายเป็นคนทำผิดกฎหมายเสียเอง ซึ่งผมอ่านข้อมูลนะครับ ตอนนี้รวมทั้งหมด 5 ข้อหาแล้วนะครับ นี่คือผู้รักษากฎหมายทำผิดกฎหมายเสียเอง คุณอย่าลืมนะครับ คุณเป็นผู้รักษากฎหมาย ถ้าคุณทำผิดกฎหมายซะเอง เราจะเชื่อมั่นอะไรในประเทศนี้ได้อีก คุณมีปืนอยู่ที่เอวก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ เราจะต้องลุ้นกับอารมณ์คุณด้วยว่า คุณจะอารมณ์ไม่ดี คุณจะเครียด คุณจะเมา คุณจะควักมันออกมาตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วหน้าที่ของคุณคือการรักษากฎหมายครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำมันผิดซะเอง แล้วยังไงต่อล่ะครับ คนที่มักง่าย คนที่ไม่มีจิตสำนึก เขาก็จะใช้คุณเป็นข้ออ้างไงครับ นี่นะนี่ที่ตำรวจเนี่ยยังไม่ใส่เลยที่ตำรวจยังย้อนศรเลยที่ตำรวจยังจนพังทั้งระบบครับ ผมบอกแบบนี้
คือ